ฮายสวัสดีนะคะทุกคนเราก็ยังอยู่ที่เออเยอเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่จังหวัดหนึ่งลีลาฮามาห่างจากออสโลประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มนะคะ เมื่อก่อนฟาร์มแห่งนี้ก็จะเลี้ยง เลี้ยงแกะนะคะ เลี้ยงแกะ คือที่ฟาร์มก็ต้องมีรถแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ย รถ กวาดหิมะค่ะ กวาดหิมะเพราะเป็นบริเวณกว้างใช่ไหมคะเป็นบริเวณกว้าง มาชมกันค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบ ข้างบนนู้นเห็นแสงไฟลิบๆ คือที่เขาเล่นสกีนะคะ ที่นี่คือเขาจะมีที่เล่นสกีเยอะมากๆนะคะ เพราะเป็นเนินเขาสไลด์ลงมา มันก็จะเหมาะกับแบบการเล่นสกีมากๆเลยนะคะ จะมีโรงแรมเยอะแยะตามไหลเขาขึ้นไปนะคะทุกคน วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็จะพามาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่เออเยอที่ลีลาฮามานะคะ เหนือนิดหน่อยจากนอจากออสโลมานะคะจากตัวเมืองหลวงมานะคะ เมืองหลวงจะอยู่ทางใต้นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ใต้สุดนะคะ ห่างจากใต้สุดก็ประมาณสามร้อยกิโลนะคะทุกคน แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็จะประมาณห่างจากใต้สุดก็ประมาณห้าร้อยกิโลโดยประมาณนะคะ นี่คือลีลาฮามา เป็นเมืองที่หนาวเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็ที่นี่ก็คือดงเห็ดนะคะ ดงเห็ดเลยนะคะ summer เมื่อก่อนคุณป้าสายเปรี้ยวยังไม่ได้ทำอ่ายังไม่ได้ทำอ่า YouTube นะคะ คุณป้าสายเปรี้ยวก็เคยไปเก็บเห็ดตรงนู้นนั่งๆอยู่ก็ เมฆก็จะลอยมาข้างข้างหลังนี่ เป็นเมฆนะคะข้างหน้ายังสว่างอยู่เลยนะคะ เราไม่ต้องไปหาซื้อดูทะเลหมอกนะคะ ที่นี่คือมีทะเลหมอกด้วยนะคะ ทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กับความหนาวเย็นวันนี้ลบสิบองศาค่ะ เดินเล่นตอนนี้ก็เดินสบายๆนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งนะไอหิมะมันยังไม่ได้เกาะตัวกันเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ก็เป็นที่ ไว้อาหาร เป็นหญ้านะคะหญ้า เขาเก็บไว้สำหรับสัตว์ สำหรับวัวนะคะสำหรับวัวสำหรับแกะ หน้าหนาวนะคะทุกคน รั้วส่วนใหญ่เขาจะทำแบบนี้เลย สิคะ ก็มีแต่หิมะทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่หิมะทั้งนั้นเลย ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะคะ เห็ดเยอะมากๆเลยนะคะ เก็บได้เกือบยันหน้าหนาวเลยนะคะทุกคน <laughs> นี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศเมืองหนาว ก็เดินเล่น นี่ก็ที่ทิ้งขยะ ที่เราเห็นเช้าๆก็จะมีรถกวาดหิมะของ ส่วนกลางนะคะ ของส่วนราชการนะคะ ส่วนราชการ มากวาดหิมะให้เรา มากวาดหิมะให้ประชาชน คนธรรมดา โอเคนะคะทุกคน บ้านก็จะเป็นสีแดง สีขาว สีแดงก็จะเห็นชัดหน้าหนาวหน่อย มันจะไม่ บนหลังคา หิมะบนหลังคา ใครเคยดูคลิปคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ข้างล่างเขาก็จะปล่อย ปล่อยวัวนะคะ ปล่อยวัวเลี้ยงวัว สามสิบสี่สิบตัวค่ะ วัวนมค่ะ นี่ก็เป็นฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์ม นี่แหละคือฟาร์มหน้าหนาวนะคะทุกคน มันเป็นฟาร์มหน้าหนาว ปล่อยวัวไว้ ตามทุ่ง ทุ่งที่นี่เขาก็ปิดนะคะ ปล่อยไว้ตอนเย็นๆค่อยมาดูกัน โอเคนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกคนจ๋า